อ่า นี่นะคะ
อืม อ่ะไปนะ ต้มยำขาหมูมื้อนี้เด้อโอเคบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ลงหม้อแล้วครับพี่น้อง ลงหม้อแล้วเครื่อง รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาหมูใส่กัน พอดีน้ำก็เริ่มร้อนแล้วเริ่มเดือดแล้วครับ แล้วก็มา <coughs> เอาขาหมูลงกัน ขาหมูลงแล้วนะพี่น้อง เอาก็อย่าเพิ่งค้นปานใดนะครับเนาะ ฮะ ก็ถาเบิ่ง ให้มันสุกซะก่อนเฮาจังค่อยมาปรุงอีกเที่ยนึงนะพี่น้อง อ่าเริ่มเดือดแล้วครับ หมูก็จะเริ่มเปื่อยแล้ว พอหมูเริ่มเปื่อยเราก็ผักหอมลงนะครับ ผักหอมลงสักพัก แล้วก็จะตามด้วยนมสด ต้มยำสูตรอัฐวีนะครับเรามาใส่นมสดนมจืดกันนะครับแทนกะทินะครับ เพราะว่าเราจะไม่กินกะทินะครับ เพราะว่ากะทิอาจจะผิด คนไม่สบายนะครับ คนปู่ของเรานะครับ ไม่สบายเป็นไข้กินมะพร้าวไม่ได้เราจึงต้องใช้นมสดนะครับ ลงแทนนะครับ เราก็ใช้นมสดลงแทนทีนี้เราก็รอ รอให้หมูเปื่อยก่อนนะครับแล้วก็มาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นตามที่ เราต้องการหรือยังนะครับ อ่าทีนี้เริ่มสุกแล้วครับหมูก็เริ่มเปื่อยแล้วทีนี้เราก็จะตัก ตักใส่ชามไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปใส่บาตร ให้ย่าไปใส่บาตรย่าบอกว่าให้ตักไปให้ย่าไปใส่บาตรก่อนนะครับ ตักไปใส่บาตรก่อน ยกขึ้นมา จะได้เห็น นี่เห็นเห็นที่ฝาตักนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยเออคุณผู้ชมจะได้เห็นนี่เราตัก ไว้ไปใส่บาตรด้วย ตักมาให้ย่าก่อน ครับ ย่าจะไปใส่บาตรพรุ่งนี้ ฝีมือลูกชายอืม ไว้ให้ย่าไปใส่บาตร ตักมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้น่าอร่อยมากเลย มาได้ครับเด้อต้มยำขาหมูน้ำกัน